สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุด สิบสอง ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับผมอ่าเป็นรุ่น สามหนึ่งสาม CSR นะครับอ่าแน่นอนนะฮะรหัส CSR แบบนี้เนี่ยเขาจะบ่งบอกถึงสเปคนะฮะบูมของเขานะครับที่เป็นสเปคบูมสไลด์แบบนี้นะครับลูกค้าครับอ่าสเปคบูมสไลด์นะแน่นอนนะฮะพวกนี้นะครับถ้าเกิดเอาไปลุยใช้งานก่อสร้างเนี่ยเขาจะคล่องตัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขุดใช้งานเนี่ยนะฮะเราสามารถสไลด์แขนแบบนี้ได้เลยนะครับซ้ายขวาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องสวิงตัวรถหรือว่ากลับตัวรถเลยนะครับอ่าสามารถสวิงแขนได้นะตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากๆกับลูกค้าใช้งานก่อสร้างนะครับที่สำคัญเจ้าตัวนี้เนี่ยได้ตัวผานดันแบบนี้ไปด้วยนะครับอ่าแน่นอนก็เป็น rare item อีกอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าเจ้าพวกรถขุด สิบสอง ตันพวกนี้เนี่ยส่วนมากนะครับจะไม่มีผานดันนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าสำหรับสายงานก่อสร้างโดยเฉพาะนะตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็นี่นะครับ body ของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ body ท้ายมนแบบนี้นะครับเน้นความคล่องตัวในสายงานเป็นหลักเลยนะฮะอ่านี่นะครับสายงานก่อสร้างนะครับหรือว่าลูกค้าลงรีไซเคิลใช้งานในโรงงานเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะเฟรมสวยนะครับไม่ผุนะฮะ หล่อหล่อหล่อนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ดูนิดนึงนะครับแล้วก็เจ้าประตูเจ้าของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็พิเศษด้วยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็นประตูสไลด์เน้นความคล่องตัวนะครับไม่ต้องมาเปิดแล้วต้องกะระยะเหมือนรุ่นเก่าๆนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นประตูสไลด์นะครับเน้นความคล่องตัวนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ นี่นะด้านบนสภาพหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าหล่อหล่อนะฮะเดี๋ยวลองขับ test เบื้องต้นให้ดูนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงกี่ซ้ายขวานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ลองการกดบูมนะเพราะว่าบูมของเขาเนี่ยเป็นบูมเอ่อสไลด์นะครับลูกค้าครับมันไม่ได้เหมาะกับการกดบูมนะครับนี่นะ แต่ว่าจังหวะการทำงานนะฮะความหงาย ควักเข้าควักออกนะฮะสวิงซ้ายขวาเนี่ยใช้งานได้ครบหมดนะครับแล้วก็ผ่านดันก็จะมี control เพิ่มมาให้ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าลองกดตัวด้วยผานดันให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะครับปั๊มเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะฮะนี่นะครับ อ่ายกขึ้นยกลงได้ปกติตัวเดินนะฮะเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ขวานะครับ นะบิดซ้ายบิดขวาได้หมดนะครับตัวเดินเนี่ยถือว่าสู้แรงดีปกตินะครับนี่นะอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว สามหนึ่งสาม สี่ คันนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปส่วนอื่นกันต่อนะครับ ปึ๊บ นะภายในสวยนะครับ นี่นะ ผนังด้านบนไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสวยสวยนะครับอ่า นี่นะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเอ่อกรองอากาศของเขานะฮะแล้วก็เจ้าตัว Caterpillar แบบนี้เนี่ยก็แน่นอนตามสไตล์นะครับจะมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่ตัวนี้มาให้นะครับเป็นการกันแบตรั่วนะฮะหรือว่ากันไฟรั่วหลังการใช้งานนั่นเองนะครับเป็นการ save แบตเตอรี่ไปในตัวอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะ หล่อนะครับนี่ตีตา CAT ด้านหลังแบบนี้เลยนะฮะ อ่าหล่อมากหล่อมากนะครับเฟรมอีกฝั่งหนึ่งก็สวยเช่นกันนะครับ นี่นะฮะ หล่อนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูปั๊มนิดนึง นะครับ นี่นะครับในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกติหมดเลยนะจุดรั่วซึมนะฮะพวกสายเสริงไฮดรอลิกเนี่ยไม่มีการแตกนะครับอ่าแห้งหมดเลยนะครับนี่ หล่อนะฮะเหมาะสมกับสภาพภายนอกมากๆนะครับนี่นะ boom arm สวยนะครับรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูบุ้งกี่ด้านหน้ากันนิดนึงดีกว่านะครับ นี่นะฮะบุ้งกี่ด้านหน้าหน้าตาประมาณนี้นะครับก็มาเนื้อเต็มนะและที่สำคัญเลยเขามีตัวตะขอยกน้ำหนักตัวนี้มาให้นะครับเพื่อในกรณีที่หน้างานเนี่ยมีการยกของเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยกบ่อพักนะยกท่ออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะดีมากๆนะครับออกแบบมาดีมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องยนต์ด้านบนกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ของ Caterpillar นะครับ หก แอล เค นะครับตัวนี้นะครับอ่าเครื่องยนต์ Cat หก แอล เค นะฮะ นี่นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมาสวยมากๆนะครับลูกค้าครับอ่าเครื่องยนต์แห้งสวยดีหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับ หก แอล เค ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับอ่าเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพด้านบนนะฮะฝาโครงฝาเครื่องนะฮะหลังคงหลังคาหลังบูมเนี่ยสวยหมดนะครับสนงสนิมเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะฮะลูกค้าครับถือว่าสวยนะครับสำหรับตัว C แบบนี้นะฮะอ่า หล่อมากนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันของเขานะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์สภาพปั๊มและก็สภาพภายในนะฮะที่นั่งในบนคนขับนะครับของเจ้าตัว Caterpillar สามหนึ่งสาม CSR คันนี้นะฮะและก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานนะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมคันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับและที่สำคัญนะค่าตัวน้องเขาเนี่ยไม่ถึงล้านนะครับลูกค้าครับอ่า ราคาดีนะฮะราคาดีมากๆนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสาม CSR คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ